สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาอัปเดตนะครับ โคกหนองนาของพี่เกษมนะครับบนเนื้อที่7 ไร่ตามที่เห็นเลย วันนี้วันที่ 7 กันยายนครับ 2563 พาทุกคนได้มาดูความเคลื่อนไหวนะครับ นี่ครับพอเริ่มมีน้ำตามที่เห็นครับความเขียวขจีอะไรต่างๆมันก็เริ่มที่จะเกิดขึ้น เห็นไหมครับด้านข้างบริเวณริมคลองท่านก็จะปลูกมะพร้าวปลูกตะไคร้กล้วยเห็นไหมครับ การันตีในเรื่องของการที่ใช้คำว่าแกลบดำและกากมันนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นดำๆอยู่นะครับ นี่เลยดำๆอันนี้คือใส่ไปนานละนี่ครับ แกลบดำและกากมันใส่รองพื้นก่อนปลูกนะครับก็เป็นไปตามที่เห็น สวยเขียวครับได้หลายคนก็มาดูถึงสวนนะครับแล้วก็เห็นแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะกลับไปทำในสิ่งที่เรียกว่าไร่นาผสมผสานนี่ครับกล้วย เครือหนึ่งในดูเอาเองแล้วกันครับช่วงนี้กล้วยแพงด้วย หันมาด้านนี้ครับด้านหลังนี่ครับ มะละกอ มะละกอครับโอ้โห สวยเลยนะครับนี่เลย นะครับและหลายคนอาจจะมองว่าปลูกแล้วจะขายให้ใครแต่สำหรับพี่เกษมท่านก็จะมองว่า อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เราได้มีกินก่อนนะครับก็เลยปลูกในสิ่งที่เรียกว่ากินในสิ่งที่ปลูกแล้วก็ปลูกในสิ่งที่กิน นี่แหละครับมะละกอมะละกงมะละกอ มองเข้าไปเต็มเลยนะครับของกิน ตอนนี้แฟนพี่เสมก็พยายามที่จะแบบนะครับ ตัดกล้วยตัดหญ้าตัดอะไรออกเพื่อที่จะให้มัน โล่งๆหน่อยนะครับพาทุกคนได้มาติดตามดู 7 กันยายนครับ 2563 พามาดูเรื่อยๆครับถ้าเห็นแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันสวยงามก็จะพาทุกคนได้มาอัปเดตเพื่อที่จะอย่างน้อยๆก็จะเป็นตัวอย่างในการที่หลายๆคนจะนำไป ปฏิบัติหรือไม่ก็แบบดูเป็นแนวทางในการที่เราจะไปทำนะครับคำว่าโคกหนองนา นี่ครับพื้นที่ของพี่เกษมก็จะเป็นแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ข้างๆนะครับท่านก็ยังคงรอดูอยู่นะครับถ้าในกรณีที่เราก็จะกลัวเสียที่ในการที่จะแบบเปลี่ยนมาทำแบบนี้ก็ดูด้านข้างครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำนาอย่างเดียวก็จะเป็นแบบนี้ ในขณะที่เรารอข้าวไม่มีอะไรครับก็จะได้เพียงผลผลิตเพียงแค่การทำนาแค่นี้ นะครับแต่ ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเหมือนกับแบบนี้ครับ มีกล้วยมีมะพร้าวมีมะละกอเป็นไปตามที่เห็นครับ แล้วก็จะมีการเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงของคำว่าฤดูแล้ง สองข้างทางของท่านเห็นไหมครับ ก็จะปลูกกล้วยปลูกอะไร เยอะแยะมากมาย ผลผลิตกล้วยเป็นหลักเลยครับปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อนแล้วก็จะมีข่าครับ นะครับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินนะครับนั่นคือทฤษฎีของการทำการปลูกป่าการทำเกษตรผสมผสานพอไปในสระครับนี่ครับ โอ้วิ่งเต็มไปหมดเลยครับปลานั่นไงครับโอ้โห สวยงาม แล้วก็เป็นแบบนี่คือความร่มรื่นนี่คือธรรมชาติครับนั่นแหละครับ วิ่งบนเต็มไปหมดเลย ปลาในสระก็เยอะนะครับมองไปด้านข้าง เห็นไหมครับก็จะมีกล้วยตะไคร้ หลายๆอย่างครับเกิดขึ้นที่สวนตรงนี้พาทุกคนได้มาอัปเดตดูครับ เรื่อยๆครับแล้วก็ที่สำคัญท่านก็จะใช้แกลบดำและกากมันเห็นไหมครับนี่กองกันไว้อยู่นะครับรุ่นแรกนี่หมดไปละ ทางด้านนี้ นี่ครับด้านล่าง หมดแล้วนะครับพอหมดปุ๊บท่านก็จะสั่งมาเพิ่มอีก กองไว้ตรงนี้ครับใส่ไปเรื่อยๆครับวนไปมันก็จะทำให้พืชเนี่ยสวยงามตามที่เห็นครับ ก็ไม่อยากจะอธิบายครับมองภาพแล้วมันก็จะแทนคำบรรยายแล้วกัน นี่ครับเขียวเข้มเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของคำว่าต้นกล้วยใบกล้วยไม่ใช่เพียงแค่กล้วยครับกล้วยนี่จะเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อนถัดจากนั้นด้านล่างท่านก็จะปลูกในเรื่องของพวก นี่ครับ ฝรั่ง กำลังโต อายุได้ 3-4 เดือนแล้วมั้งนี่ครับ มะละกอพวกนี้แหละนะครับก็จะปลูกหลายๆอย่าง นี่ครับ ข้างล่างด้านนู้นนะครับต่ำลงไปก็จะเป็น มะพร้าวครับนั่นไงมะพร้าว ตอนนี้น้ำมาครับมะพร้าว ครับ ตรงนี้ท่านก็จะเหลือเนื้อที่ในการที่จะทำนาอยู่ที่ประมาณ2 ไร่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำนาเลยก็ยังคงรูปแบบของการทำนาไว้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะประมาณว่าตัวเองกินเท่าไหร่ยังไงและที่เหลือก็จะแบ่งมาเป็นไร่นาผสมผสานครับตามที่เห็น พาทุกคนนี่มาดูกันนี่แหละครับอีกหนึ่งตัวอย่างของพื้นที่7 ไร่ครับเปลี่ยนมาทำในรูปแบบของคำว่า ไร่นาผสมผสานในสิ่งที่เรียกว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับกินในสิ่งที่ปลูกแล้วก็ปลูกในสิ่งที่กินเนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงก็ต้องมาถึงที่ครับถึงจะได้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรเพียงแค่ มุมที่ถ่ายทอดไปทางโทรศัพท์หรือไม่ก็การถ่ายวิดีโออาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับท่านต้องมาดูให้เห็นกับตาว่ามันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆในการที่จะให้หลายๆคนได้มาติดตามแล้วก็มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ทุกๆที่ส่วนใหญ่ก็จะมีสระน้ำนะครับหรือว่าแหล่งน้ำเพื่อที่จะเป็นหัวใจสำคัญในการเกษตรครับนี่เลยมองไปฝั่งด้านนี้ เห็นไหมครับกล้วยพืชผักธัญญาหารเต็มไปหมดเลย กล้วยข่าตะไคร้มะละกอพวกนี้ครับเห็นไหมครับ โอเคเลยทีเดียวครับผมเห็นแล้วมันชื่นใจครับ สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับสวยงามครับผม